สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ ยกทัพ Toyota Camry นะคะ มาไว้ที่บริษัททอโต้สาขาหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฮบริด ตัวน้ำมันล้วนนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหา Camry นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันแรกนะคะ เป็นคันสีเทาสวยๆแบบนี้เลย เป็น Toyota Camry ค่ะ สองจุดห้า Hybrid นะคะ ตัว Navigator ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวรถสีเทาเดิมๆจากโรงงานเลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แยกไฟ daylight มาให้แล้ว ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย และยังมาพร้อมกับล้อแม็กค่ะอลลอย เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า มือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะคุมโทนไปด้วยสีดำตัดสีเบจแบบนี้เลย แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ตัดด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ คันนี้เลขไมล์นะคะ วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกับอีก สี่พัน โลนะคะ ได้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ได้เป็นออโต้เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังค่ะสีเบจเดิมๆจากโรงงาน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ มีแอร์ตู้หลังมาให้สองช่องแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพสวยๆแบบนี้ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีกล้องมองหลังติดตัวรถมาให้ เซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสี่จุดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันที่สองกันบ้างนะคะ ในส่วนคันที่สองนะคะ จะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย สีพิเศษสุดๆไปเลยสำหรับคันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมเดียวกันเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้า มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และยังมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยค่ะ เดิมๆจากโรงงาน โลโก้ไฮบริดนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว มือเปิดได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีน้ำตาลแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะคะคุมโทนไปด้วยสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ มีลวดลายสวยๆแบบนี้เลย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนกับอีก แปดหมื่นโลนะคะ ได้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงาน แอร์ได้เป็นออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า และยังมาพร้อมกับเบาะหนังค่ะสีเบจคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีในส่วนของหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ พื้นที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลย มีแอร์คู่หลัง wireless charge มีมาให้ครบเลยนะคะ และยังเบาะหลังนะคะ และยังปรับไฟฟ้าอีกด้วย ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ เสาอากาศนะคะ ได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สี่ จุดนะคะ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะท็อปสุดเลยเป็น ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถแคปหน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า ตัว Hybrid นะคะ ตัวรถสีดำนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของด้านข้างไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลย โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน และยังมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานและได้ยางปีใหม่ๆไปอีกด้วยนะคะ โลโก้ไฮบริดนะคะยังอยู่ครบ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลย และก็ปรับไฟฟ้าด้วย ในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ สีดำเดิมๆจากโรงงาน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีก สี่พัน โล ได้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงาน แอร์ได้เป็นออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังก็จะกว้างๆแบบนี้เลย แถมถาดรองเท้าไปให้นะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้สองช่อง wireless charge นะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้สองจุดนะคะ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้สำหรับคันนี้นะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หากใครสนใจคันนี้นะคะ แคปหน้าจอทักเข้ามาหาออมได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถได้เป็นสีเทานะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ออปชันเดียวกันกับ ออปชันเดียวกันกับคันดำเลยนะคะ ลูกค้าขา สวยๆเลยนะ สีเทา ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แล้วก็คันสุดท้ายแล้วนะคะ สีเทาเช่นเดียวกัน แต่คันนี้จะได้เป็นตัวน้ำมันล้วนสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Camry สองจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบเก้า ตัวรถสีเทานะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย ด้านข้างนะคะไม่มีร่องรอยการอุบัติเกิดการเกิดอุบัติเหตุเลยโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยค่ะ เดิมจากโรงงาน กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้าง ในส่วนของภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะสีดำเดิมๆจากโรงงานเลยเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะคันนี้เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกับอีกหกพันโล ได้เป็นหน้าจอ touch screen เดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ได้เป็นออโต้เกียร์ออโต้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาแคมรี่อยู่นะคะพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันล้วนตัวไฮบริดนะคะ รีบทักเข้ามากันได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะเซลล์ออมเบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์กันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ออมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ